มามามาสวัสดีครับสวัสดีครับ เกมอะไรอ่าที่อ่าเรียอะไรนะรีสคาสคือสเคสคาแค
What the fuck?
อ่าเกมนี้ทุกคนควรเออทุกคนคงจะเห็นใน Facebook กันแล้ว เพราะว่ามันโผล่ใน Facebook พี่เยอะมากเลย แล้วมันก็มีคอมเมนต์แบบว่าอ่าเกมนี้มันยากจังวะ ไม่เล่นมันแล้ว โหลดโหลดมาแล้วลบแม่ เกมนี้เนี่ยมันคือเกมบันทึกคือคาร์ดแคท ที่จะมาลองดูซิว่ามันจะจริงอย่างที่เขาพูดกันใน Facebook หรือเปล่าหรือมันแค่โปรโมทเกมมันก็ไม่รู้ โอเคเรามาเริ่มด่านแรกกันเลย อ๋อเซิร์ฟเซิร์ฟมันก็อ่าเป็นปากกาขีดอ่ะฮะอันเนี้ยแค่นี้อ๋อง่ายๆอ่าด่านนี้อ๋อ I see เราต้องวาดตรงนี้นะครับปาบอ่ะฮะเห็นป่ะแม่โคตรเก่งโอ้โหเลเวลสองมันจิ๊บจิ๊บเอาดีเอออันนี้อันนี้ง่ายๆปะอันนี้เป็นกำแพงเงี้ยเฮ้ย What the fuck เออพี่ว่านะเราต้องทามทามเราต้องทามกำแพงมาอย่างนี้ อย่างนี้เฮ้ย genius โคตรเก่ง เป็นไงบัดดี้คือบัดดี้คือคัดแคทอ่ะ
ชิบหายมีควย
อ๋ออ่าอ่าอ่ามันบอกว่าให้ตีกรอบสี่เหลี่ยมนี้เงี้ยเงี้ยอ๋อ genius อันนี้โอ้ย genius พี่ว่านะกันกระสุนแล้วก็อ้อมมาตรงนี้พอ What the fuck อ๋อ I see I see ตรงนี้ตรงนี้ เออ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
เออ พอคลายเครียด อันนี้ พี่ว่าต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ ไม่ใช่อ่ะ What the fuck อ๋อ I see I see ต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ นี่ เป็นไง โคตรเก่งฮัทโทอันนี้อันนี้อ่าเฮ้ย เราต้องป้องกัน ป้องกันตรงนี้ เฮ้ยคืออันนี้ยากจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะพี่ต้องทำตรงเนี้ย มาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า อย่างเงี้ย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  What the fuck เออ มันยิงปุ้ง เราต้องทำที่กั้นใช่ไหม อันดับแรกเลยเราทำที่ กั้นหัวเรา What the fuck กั้นมาอย่างเงี้ย เงี้ย เงี้ย แล้วก็เงี้ย โอ้โห จีเนียส
มึงทำไปทำเหี้ยอะไร
อันนี้ง่ายๆเลยอันนี้ง่ายๆเลย อันนี้คือง่ายมาก เหมือนปอกกล้วยเข้าปากอันเนี้ย เนี้ยโอ้โหง่ายไป แม่ ง่ายอะไรขนาดนั้นอะ เงี้ยเงี้ยเงี้ย อ้อมพวกนี้ไว้ แล้วก็เอาตรงนี้แล้วก็เป็นจุดดันตรงนี้ เป็นไง จีเนียส โคตรเก่ง อันนี้คือ มันจะยิงปุ้งมานี่ใช่ไหม ที่ต้องทำอ่า ให้มันไหล ใช่อย่างนี้อย่างนี้ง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 ี้ นี่เป็นไง จีเนียส ตรงนี้อ่าเป็นระเบิด What the fuck เดี๋ยวนะ อันนี้มันเนี้ย อ้าว <laughs> ผ่านเฉย What the fuck เฮ้ย เชี่ยอะไร มีระเบิดตรงนี้ที่ว่านะฐานเราต้องมั่นคงคือตรงนี้เป็นฐานมาอย่างนี้นะแล้วก็มาอย่างนี้มาอย่างนี้นะ นี่ What the อ๋อ I see I see มางี้มางี้มางี้ มางี้ What the มันต้อง มาอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ได้โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้ย่ไม่นะ
อ่าอีบ่ายแล้วแน
เชี่ยเกมเฮียนี่เอาเรื่อง เออเอาเด็ นี่ นี่เป็นไง What the fuck มึงเข้ามาดิ โอ้คิดว่าจะแน่ โธ่ที่แท้ว่าง่ายๆนี่หว่าเอาเลยอ๋อตรงนี้มีทุ่นน้ำหนักว่ะ อ๋อ I see I see I see อันนี้ก็อย่างนี้เลย อย่างเงี้ย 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 แล้วก็มาอย่างเงี้ย โอ้โห โคตรเก่ง
สวัสดีครับ
โธ่บังคับอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร ไหนอ่ะ อ๋อฝนตก แม่โอ้เริ่มว่ะเริ่มมีฝนเริ่มมีไอ้นี้แล้ว โอ้อันนี้ง่ายๆอันนี้ง่ายๆ อืม โอ้โห ดู แล้วแม่งท่าดีใจอย่าง what the fuck อ่ะ อืมอันนี้เป็นลูกโป่งแล้วเฮ้ยพี่ว่าอย่าไปคิดยาก อย่างนี้ไปเลย เนี้ย โอ้โหโคตรง่าย มันง่ายเกินไป อันนี้มีลูกโป่งเฮ้ยง่ายๆง่ายๆโอ้ยอย่าไปซีเรียส นี่ มีฝนด้วยเป็นไง เฮ้ย What the fuck นี่ นี่ เอาเดี๋ย ฮัทโท จิบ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  มาดิ มียากกว่านี้ไหม developer <laughs> มียากกว่านี้เปล่าโหอยากเล่นยากกว่านี้ป่ะ